Long Hair Ready ที่ Hair Clinic ให้คุณได้มากกว่าการปลูกผม ให้อะไรมาดูกัน ปรึกษาแพทย์ฟรี พร้อมให้คำปรึกษาจนกว่าคุณจะพอใจ หลังปรึกษาขอกลับไปคิดก่อนได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าพร้อมเปลี่ยนก็ไปต่อ วิเคราะห์ปัญหาร่วมออกแบบ hairline ที่เข้ากับหน้าคุณโดยเฉพาะ แต่ยังยังไม่หมดที่ Hair Clinic หลังปลูกผม เรามี After Care ดูแลคุณฟรีๆ ห้องผ่าตัดปลอดภัยมาตรฐานโรงพยาบาล เอส แอล ซี ทีมงานเข้าไม่ได้นะคะ พักเบรก boost พลังด้วยมื้ออาหารที่คุณเลือกเอง ชีพร้อมเสิร์ฟ พร้อมลุยกันต่อ เสร็จแล้วค่ะ ปลูกปุ๊บ ยาวเลย มีจริงไม่จกตา Ready แบบใหม่ มั่นใจ ไม่กลัว